เอาละครับมาแอ็ดเทวดานะตอสุรัตน์
ครับ ครับ
ลงจากล็อก
ครับ
แล้วฉีดเท่าไหร่วันนี้
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาทจากใครใครให้
จากเฮียสองหมื่นแล้วก็จาก
เออ
ไอ
จำได้ไหมใครให้
เสงมาวินสี่หมื่น
อ๋อสิงห์มาวินสี่หมื่น
พี่น้อยชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
แล้วก็ทวีศักดิ์และใคร
ใช่ทวีศักดิ์อีกหมื่นหนึ่ง
อ๋อทวีอ๋อทวีศักดิ์เลี้ยงอีกรวมแล้วเจ็ดหมื่นโอ้โหสตาร์ทปีนี้สตาร์ทค่อนข้างที่จะดีมากเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นยังไงเห็นว่ามาแทน
ก็เพิ่งรู้ตัวเมื่อวาน
ฮะ
ตอนเย็นครับ
รู้ตัวตอนเย็น
ซ้อมมวยเสร็จแล้ว
ก่อนหน้านั้นเอาสองมวยเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วทางเพชรดีโทรไป
ครับขอขอให้มาช่วยนะครับ
ไปบอกว่าไง บอกให้มาช่วยแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างพร้อมมาช่วยหรือว่ายังไง
ก็พร้อมครับ
พร้อมเลยโอ้เป็นนักมวยที่มีหน้าที่ดีมากเลย
วันนี้เขาอยากมาชกมากเลยนะ
อะไรนะฮะ
เขาอยากมาชกมากวันนี้เขาตั้งใจมาชกเขาขอชกเองด้วยนะ
อ๋อ หมายหมายถึงว่าคือพอพอพอรับโทรศัพท์ปุ๊บ ขอชกขอขอมาผมผมพร้อม
ตกลงตกลงกันทีแรกจะไม่ให้เขาชก
อะไรนะเอาใหม่ที
ตกลงกันเขาจะไม่ให้เขาชกแต่เขาขอชกเอง
เอาเหรอ
เขาอยากเขามีความเชื่อมั่นตัวเขามาก
วันวันนี้ใช่ไหมฮะวันนี้เหรอ
ครับ เออก็เลยให้เขามาชก
ทำไมถึงอยากชก
อ๋อ
ก็ทำร่างกายมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับคิดว่าน่าจะ
อ๋อ
ไหว
มั่นใจในร่างกายแล้วก็มั่นใจในการเจอกับคนนี้ด้วย
ใช่
โทรโทรบอกทีมงานแล้วว่าไม่ชก
เออ เอออ๋อ
แต่เขาจะชกก็เลยต้องโทรมาบอกทีมงานว่าเขาจะชก
โอ้ โอ้เอาเถอะ
ลูกพี่ไม่ให้ต่อยแต่แอดเทวดาบอกอยากต่อย
นะคือคือที่เราอยากต่อยเพราะว่าเพราะว่า
ใช่ครับ ก็เหมือนแบบหยุดไปสองเดือนนะครับ
คือ
แล้วก็กลับมา
หยุดไปสองเดือน
ใช่ครับแล้วก็อยาก ก็ขยับร่างกายนะครับ
อ๋อแล้ววันนี้สามยกแรกมันเกิดอะไรขึ้นเอา
ก็ยังไม่อยากออกเยอะครับกลัวหมดเพราะว่ามาแทนนะครับ
เพราะวันแทน
นี่ยกสามเห็นมีชำเลืองมองนาฬิกาแล้วก็เป่าปากเลยนะมัน
เออ
ใช่ครับ
เป็นยังไงอาการเล่าให้คุณหมอ
เออ
ก็
ฟังหน่อย
ก็หมุนงานครับไฟหน้า
หมอเอก
หมด
ใช่
ฮะ
เพราะว่ามาแทน
หมดเหมือนกันเอาแล้วแล้ว
ยกสี่ได้อะไรอ่ะ
แต่ยกสี่ดิ
ก็ได้ ดักออกลูกชัดเจนกว่านี้ครับออกแข้งเยอะ
เออมันมันมีฮึดเพราะว่ามีอาชีพเข้ามาใช่ไหม
ลูกเคเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ เขาสั่งให้เดินออกอาวุธครับไม่ต้องถอย
อ๋อก็คือสั่งให้เดินออกอาวุธเลย
คือสามยกแก
อาชีพเจ็ดหมื่น
สามยกเขาออกอาวุธน้อยไปหน่อย
เออ อ๋อคือกลัวหมดใช่ไหมฮะ
ครับเขากลัวหมด
อ่าครับผม
แล้ว ผมก็ต้องสั่งลายกสี่
เออแล้วเอาเขากลับมาภาคนี้แล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับเอามองยังไงครับผม
ผมประทับใจกันนะ
เออ
ผมประทับใจเขาบอกมาชกผมยังดีใจอ่ะ
โอ้โห
เพราะว่าผมอยู่กับเขาอะผมมองว่าร่างกายเขาดีมาก
ครับผมครับครับ
เขากลับไปปีใหม่เขาก็ไปซ้อมอยู่ที่บ้านเขา
เออที่ไหนครับที่ไหนที่บ้านบ้าน
บางกู
โอ้บ้านศรีสะเกษ
ครับ
โอ
เขาตั้งใจเขาตั้งใจมาก
้ โอ้โห
นี่ผมยังบอกเขาว่าเนี่ย ให้ให้ให้งวดหน้าทำให้ดีเลยทีนี้
ครับผม
ครับ
ครับผมว่าน่าเจอใครรู้ยัง
ยังครับ
ยังไม่รู้ว่าน่าเจอใครรู้ยัง
ยังครับ
ยังไม่รู้อยากเจอใครรู้รู้อ่ารู้ไหม
ไม่ครับให้ไฟต่อไฟดีกว่าครับ
ตัวเองรู้เปล่า ฮะ
เป็นไฟต่อไฟดีกว่า
ไฟต่อไฟดีกว่านะตั้งเป้าปีนี้ยังไงเอา
ก็ ทำฟอร์มให้ ดีขึ้นมาเรื่อย
อ่ามีอยากเจอใครอยากแก้มือใครไหมไอ้หลังที่เราแพ้มามีไหม
ๆก็พวกเพชรบึงกาฬอะไร
พวกไหน เพชรอะไรนะ
เพชรบึงกาฬ
เพชรบึงกาฬพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดสิบแปด
ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดชกนี่วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ปล่อยร้อยยี่สิบห้า
ปล่อยมาอ๋อก็ได้เปรียบเรื่องน้ำหนัก
ครับ
แต่ว่าเสียเปรียบเรื่องการฟิตซ้อมอ่าโอเค
ได้คนละอย่าง
ครับได้คนละอย่างเอาเยอะนะครับ
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะบอกพี่น้องชาวศรีสะเกษนะพวกเรา
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้
อ่า เอาล่ะครับผม